แต่ทางไม่ดี มีความผิดแต่ความผิดเราเผยแพร่ถูกต้องเนี่ยไม่คือ
ติดต่อได้นะคะอย่าไปเอาหมายเลขที่ยกเลิกไปแล้วติดต่อไม่ได้
พี่
มาแล้ว กลุ่มแม่ค้าที่อยู่ในศูนย์อาหารหรือแม่ค้าตามที่ได้แจ้งในไทม์ไลน์ให้มาฝั่งนี้ ส่วน
คนมากจัง
ระยะห่างนิดนึง ใส่ face shield แล้วก็ถุงมือแต่ถ้าเกิดว่า คนมาไม่เยอะท่านก็ยืนเว้นระยะห่าง ร้านอาหารไหม มาจากร้านอาหารเดี๋ยวรอฝั่งนี้นะ อาจจะเป็นพนักงานเป็น เด็กเสิร์ฟ เป็นคนไปนั่งทานในร้าน ก็แล้วแต่นะจะเสี่ยงเข้าไปอีกนะคะ รักกันในช่วงโควิด ต้องให้ห่างกัน ห่วงแบบห่างๆนะคะ
ที่โรงพยาบาลสะเดาผลจะออกพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นหมอคิดว่าอันนี้
ท่านที่กำลังมาถึงนะคะกำลังจะบอกว่าเป็นสูงนะคะ ท่านไม่ได้คนในครอบครัวแต่ท่าน ไปรู้จักกับคนที่เป็นครอบครัวผู้ป่วยหรือคนที่หน่อย ท่านก็กลับไปดูแลตัวเองที่บ้านถ้ามีความผิดปกติ มีอาการไข้ไอน้ำมูกเหนื่อยหอบจมูกไม่ได้กลิ่น
ครับ คนที่ไม่มีไข้ไม่เป็นไรเดี๋ยวหมอพาไปอีกที่นึงใครมีไข้ สองทีมเลยที่เปิดสองทีม ครับ
อะไรนี่น้องอีรอบอ่ะ น้องจะกลับแล้ววะ เดี๋ยวติดโควิดแล้วไม่ได้เจอนะ
ชีวิตจะถามใช่ไหม
หนึ่งสองสามเอาเลยค่ะ
ครับ
ครับ
คุณหมอครับวันนี้ที่อำเภอสะเดาเนี่ยเรามีความคืบหน้าเกี่ยวกับการ ติดเชื้อ เป็นยังไงบ้างครับ
ครับตอนนี้เราก็จะมีกลุ่มก้อนใหม่ขึ้นมานะครับคือจากโรงงานแห่งหนึ่งนะครับก็คิดว่าคงเปิดเผยได้นะครับคือโรงงานท็อปโกลฟซึ่งพนักงานของบริษัทเนี่ยติดเชื้อประมาณ20คนด้วยกันนะครับ ทีนี้จากการสอบสวนไทม์ไลน์เนี่ยคนงานส่วนใหญ่เนี่ยพักอยู่ในเขตของเทศบาล นะครับเพราะฉะนั้นเองในวิถีชีวิตเขาได้ไปกินร้านอาหารเข้าไปซื้อข้าวซื้อของตามร้านค้าต่างๆนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งน่าจะเป็นร้านอาหารเป็นส่วนใหญ่นะครับในเขตเทศบาลเราเอง ก็ทำหน่วยเคลื่อนที่เชิงรุก นะครับเพื่อที่จะคัดกรองกลุ่มที่คิดว่าจะมีโอกาสสัมผัสนะครับอย่างเช่นกลุ่มนี้ก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้า ที่ในไทม์ไลน์ได้ระบุว่าพนักงานเนี่ยได้เข้าไปนั่งรับประทานอาหารนะครับซึ่งอย่างเรารู้อยู่แล้วอันนี้ก็มีความเสี่ยง ก็เลยมีการตรวจคัดกรองมีการซักประวัติเพิ่มเติม แล้วก็มีการเพาะเชื้อให้ นะครับ สำหรับพี่น้องประชาชนทั่วไปมาซื้ออาหารที่ร้านนี้ เอากลับไปกินที่บ้านเนี่ยความเสี่ยงน้อยมากเราก็แนะนำว่าไม่ต้องมารอ นะครับเพราะว่ามารอกลุ่มเสี่ยงก็ยิ่งมีความเสี่ยงให้กลับบ้านได้เลย เรามีเอกสารแนะนำการปฏิบัติตัวเมื่ออยู่ที่บ้านว่าควรต้องทำอย่างไรบ้างเว้นระยะอย่างไรการสวมหน้ากากอนามัยการล้างมือบ่อยๆทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยด้วยความห่วงใยก็เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างโรงพยาบาลสะเดาสำนักงานสาธารณสุขอำเภอสะเดานะครับ ทางเทศบาลเองได้อนุเคราะห์สถานที่พร้อมทั้งกำลังพี่น้องอสมคุณหมอคุณพยาบาลทั้งอำเภอสะเดาเราได้มาช่วยกันนะครับท่านนายอำเภอเองเมื่อวานก็ได้นั่งหัวโต๊ะเพื่อเตรียมการลดความตื่นตระหนกของชุมชนนะครับสำหรับ คนที่มีความเสี่ยงปานกลาง เราก็จะมีการเพาะเชื้อที่เก้าอี้สีเขียวนะครับซึ่งผลการเพาะเชื้อเนี่ย จะออกผลแบบรวดเร็วกลุ่มนี้ถือว่ามีความเสี่ยงไม่มากแต่ยังไงเราเชื่อว่าความวิตกกังวลของคนในชุมชนเนี่ยจะเยอะ เราก็เลยทำการเพาะเชื้อให้แบบรวดเร็วก่อนซึ่งผลทั้งหมดเนี่ยเราจะโทรไปที่บ้านเขา เพื่อให้เขาทราบผลเลยภายในครึ่งชั่วโมงหลังจากตรวจเขาจะรู้เลยว่าผลเป็นอย่างไร แต่ว่าสิ่งที่จะย้ำกับเขาทุกครั้งก็คือว่า เขาต้องกลับไปปฏิบัติตัวตามมาตรการต่างๆอย่างเข้มข้นนะครับเพื่อเฝ้าระวังครับวันนี้ก็คาดว่า เราจะตรวจถึงสักประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ
คาดว่าประมาณสักกี่คนได้ครับ
ค่ะ ประมาณกี่คนคะวันนี้
ผมคาดว่าน่าจะดูคร่าวๆน่าจะสัก 300-400 คนนะครับ เพราะส่วนใหญ่ก็คือ เขาใช้วิถีชีวิตอยู่ในเขตเทศบาลอยู่แล้วนะครับ
ขอบคุณคุณหมอมากครับโอ้
ขอบคุณครับ